Learning Management System นะหรือ LMS นะ ภาษาไทยน่าจะแปลว่าระบบ การจัดการการเรียนรู้นะ ระบบการจัดการการเรียนรู้หรือว่าเรียกทับศัพท์เป็น LMS นะฮะ ในช่วง หลังโควิดเนี่ยก็ เป็นที่นิยมกันมากขึ้นนะ เดิมเราใช้แบบชั้นเรียนอย่างเดียวคือ face to face ปัจจุบันเนี้ย ก็ใช้ การเรียนออนไลน์เข้ามาผสมผสานมากขึ้นนะฮะ สำหรับ LMS เนี่ยที่ดังๆก็มีหลาย หลาย ยี่ห้อด้วยกันอย่างเช่น Moodle นะในต่างประเทศเนี่ย Moodle ดังมาก แล้วก็ Blackboard นะ อันนี้ตัวฟรีหมดเลยนะ แล้วก็ตัว Zoom Google Meet นะฮะหรือ Google Classroom Google Meet Zoom นะฮะ หรือ Skype นะฮะมันจะฟรีอยู่1ชั่วโมงนะ และจำกัดจำนวน 100 ผู้เข้าร่วมนะ ที่นิยมใช้กันมากจริงๆ ก็จะเป็นของ เดิมนะฮะ Microsoft Teams นะของ Microsoft แล้วก็ Google นะตระกูล Google นะฮะ ในช่วงก่อนเนี่ย Microsoft เขา Microsoft Teams เนี่ยจะ นิยมมากกว่านะฮะหลังจากปี 2022 เนี่ย แล้วก็ช่วงประมาณหลังโควิดเนี่ย Google Meet แซงขึ้นมานะฮะ Google Meet มันเกี่ยวกับเขาเรียกว่าuser friendly ก็คือใช้ง่ายมีปุ่มกดเยอะ นะฮะแล้วก็มีปุ่มแล้วก็ใช้สะดวกแล้วก็ ตัวนี้เป็นตัวฟรีหมดเลยสำหรับถ้าสถาบันการศึกษาเนี่ยใช้ ต้องใช้ อีเมลที่เป็น .ac.th หรือ .ac.edu อะไรทำนองนี้นะ จะใช้ได้ฟรีเลย แต่ต้องมีแอดมินในการควบคุมนะฮะ ก็จะเป็นGoogle Meet เนี่ยก็จะมาแรงแซงเข้ามา เพราะเขา ผนวกกับ Google Classroom ที่เขามีอยู่แล้วเนี่ยฮะ ก็จะใช้มันใช้ง่ายนะสำหรับคนที่ใช้บ่อยๆแล้วมันก็จะเกิดความชำนาญกับแบบ แต่ก็เป็นทักษะเดียวกันที่จะไปใช้กับ branding อื่นๆได้ด้วยนะ LMS เนี่ยนะฮะ ปัจจุบันเราเข้าสู่ยุคดิจิทัลแล้วนะฮะ ก็คือ การศึกษา ออนไลน์และ คือไม่ใช่การศึกษาออนไลน์อย่างเดียวจะเป็นการศึกษาแบบผสมผสานนะ บางทีก็ใช้ศัพท์ว่า blended learning นะหรือ blended education ก็คือผสมผสานระหว่าง ออนไลน์ การเรียนออนไลน์ และการเรียนแบบชั้นเรียนนะ face to face learning นะฮะ หรือบางทีก็ใช้อีกศัพท์หนึ่งว่า hybrid นะฮะ hybrid คือลูกผสมผสมผสานนะ ก็จะทำให้เกิดการเรียน รู้ที่เป็นลักษณะ anytime anywhere any pace นะฮะ pace แปลว่าจังหวะของผู้เรียนนะ ที่ไหนก็ได้เวลาไหนก็ได้นะ เกิดความสะดวกสบายนะ โดยเฉพาะ จังหวะของผู้เรียนเนี่ยก็จะมีเป็นลักษณะของผสานเวลาก็คือ ออนไลน์เข้ามาเรียนใน real time นะฮะ คืออาจารย์ผู้สอนก็สอนไปแล้วผู้เรียนก็เข้ามาเรียนในเวลาที่อาจารย์ผู้สอนสอนอยู่ แบบ real time เนี่ยก็ได้ทั้ง face to face นะฮะหรือแบบชั้นเรียนนะ <laughs> บางสถาบันการศึกษาแปล face to face ว่าการศึกษาแบบเผชิญหน้านะฮะ มันก็ การแปลนะฮะก็ใช้ศัพท์ให้มัน เป็นที่นิยมหน่อยก็ดีนะฮะถ้าไปแปลแบบเผชิญหน้านี่ จริง ๆ มันแปลแบบคำว่า face to face แปลว่าการเรียนแบบเผชิญหน้านี่ตรงนะตรงไปตรงมาเลยนะ แต่ว่ามันรู้สึกว่ามันจะไม่เป็นที่นิยมนะ ที่นิยมน่าจะใช้คำว่าแบบชั้นเรียนเรียนมากกว่าแบบชั้นเรียนนะ face to face อันนี้คือ real time real time นอกจากแบบชั้นเรียนแล้วเนี่ย ก็ยังสามารถออนไลน์ได้ด้วยออนไลน์ก็คือปัจจุบันเนี้ยปัจจุบันเราก็เรียนออนไลน์กันแบบ มากมากกว่า 50%แล้วนะในชีวิตปัจจุบันเนี่ยนะ สำหรับระดับอุดมศึกษานะฮะ แล้วก็ สำหรับ นอกจากอันนี้คือแบบ real time แล้วยังมีการอีกแบบหนึ่งนะฮะที่เรียกว่าเป็นจังหวะ จังหวะของผู้เรียนเองก็คือผู้เรียนที่ทำงานด้วยเรียนด้วยเนี่ย ก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนเวลาไหนก็ได้นะฮะบางทีติดงานนะมาเรียน ไม่ได้แบบชั้นเรียนไม่ได้นะฮะออนไลน์แบบ real time ที่จะโต้ตอบกับอาจารย์นะถ้า real time นี่โต้ตอบกันได้เลยนะก็ถามอาจารย์ได้เลย สอบถามอธิบายกันได้เลย แต่ว่าก็ใช้จังหวะของผู้เรียนเอง จังหวะของผู้เรียนเอง self pace เนี่ยคืออะไรก็คือจังหวะที่เราว่างนั่นเองอะเวลาที่เราไม่ได้ทำงานแล้วเราว่างเย็นๆที่ตอนไหนก็ตามว่างๆเนี่ยเราเรียนเรียนเวลา